อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา The Power มอบความสุขทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ที่ Home Pro ทุกสาขา มุ่งมั่นพัฒนาจัดหาทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ
กลับมาแล้วเหนื่อยกับการเต้นเมื่อกี้นี้มาก
ใช่ เมื่อกี้บอกเลยบอกเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าเกิดมีสอนเต้นนะคะ
ค่ะ
เรียกพวกเราไม่ได้ไปเรียนไป
จะไปสอน
ใช่จะไปสอนค่ะ
สอน ซึ่งดีจังหวะคือดี
ดีมากแล้วโยกเบาๆเฮ้ยแต่ได้อ่ะ
เฮ้ยแต่เป็นกิจกรรมดีๆเอ้ยชอบ
ดูดิดูดิ ดูดิไม่เป็นเลยอ่ะจะไม่ได้เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจิต้องไปฝึกจิต้องไปฝึก
ไม่ได้เลย
ระหว่างกิน จิ๊บต้องฝึก
เออกินไปก็แบบเฮ้ยเออย่อยด้วยย่อยด้วย
ใช่ถูกต้องเอาย่อยแล้วใช่ไหม
ย่อย
ย่อยมากินต่อไหม
กิน
เฮ้ยอ่ะ
นี่เมนูดีๆวันนี้นะคะช่วงกินฟินิตี้ของเรานะคะเป็นเมนูชาบูไม่อ้วนด้วยแต่เป็น
ค่ะ
ชาบูเทนเทนนะคะชาบูสุกี้ย่านพหลโยธินค่ะเขาบอกว่าน้ำซุปเนี่ยมีให้เลือกถึง10ชนิดจะเป็นน้ำซุปไก่น้ำซุปสาหร่ายดำญี่ปุ่นนะคะหรือว่าตั้งแต่แบบไปต้มยำน้ำข้นซุปเปอร์ขาไก่แต่ว่าที่เด็ดไปกว่านั้นเขาบอกว่าน้ำซุปเนี่ยปลอดสารพิษค่ะ
ค่ะ โอ้โห ไอ้ยะ
ดูแลสุขภาพอย่างดีเคี้ยวง่ายกืลืนง่ายทุกอย่างนะคะ
อ ม
ค่ะ
ลองไปดูค่ะอาหารย่อยง่ายๆค่ะ
สวัสดีค่ะกินฟินิตี้วันนี้ขอแนะนำเมนูแบบลวกจิ้มกับร้านชาบูน้องใหม่ที่มีน้ำซุปให้เลือกอย่างหลากหลายถึง10รสชาติจะมีรสชาติอะไรบ้างนั้นตามไปชมกันเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะกินฟินิตี้นะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ร้านเทนเทนชาบูค่ะแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านคุณเปาค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผมคุณเปา
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับผม
ครับ
ท่านนี้ค่ะ
ผมเปิด ไม่ใช่ พี่เปาใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่เปาครับพี่เปาแล้วร้านพี่เปานี่เปิดมานานหรือยังครับ
ก็เปิดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับผม
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็อุ้ยถือว่าแบบ
ยังแบบ
เป็นน้องใหม่มากๆเลยนะสำหรับร้านนี้นะคะยังเป็น
junior ใช่ไหม
junior อยู่เลย
แต่สำหรับรสชาติแล้วเนี่ยเป็น
professional นี่พี่เปาเขาบอกเลยนะคะ
professional เล ย
ครับผม
ฮะ
แต่ความพิเศษของที่นี่ที่แตกต่างจากชาบูร้านอื่นเพราะเอาจริงๆแล้วในกรุงเทพเนี่ยชาบูก็เยอะเหมือนกันนะแต่ที่นี่เนี่ยความเจ๋งความต่างอยู่ที่ไหนคะคุณ
ใช่
อยู่ที่ความสะอาดครับแล้วก็อยู่ที่ความปลอดสารครับเราก็จะทุกเมนูเนี่ยจะไม่มีใส่ผงชูรสไม่มี
เปา
อืม
สารกันบูดหรืออะไรทั้งนั้น
เขาบอกว่าที่นี่มีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากค่ะพี่เปามี กี่ซุป
มี มี10ซุปทั้งหมดครับครับผม
10 ซุปทำไมมีเยอะขนาดนั้นนะพี่
ก็ตามชื่อร้านนะครับร้าน10 10 เราก็มี10น้ำซุป10น้ำซอสครับ
10 โอ้โห
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
10ซุปนี่มีอะไรบ้างอะฮะ
เราก็มีเริ่มตั้งแต่ซุปจืดๆก่อนก็มีกินทานง่ายๆเบาๆก็จะมีซุปไก่
ค่ะ
นะครับซุปไก่นี่ก็คือจะเป็นโครงไก่เนี่ยมาเคี่ยวกันเองเลย แล้วก็มีซุปสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่น
ครับผม
ครับเรียบง่ายแล้วก็ หนักไปทางด้านจัดจ้านเนี่ยก็จะมี ซุปต้มยำน้ำข้นรสไทยๆหน่อยครับผม
เนี่ยจะต้องแบบแซ่บแน่เลย
โอ้เผ็ดมากครับ
อันนี้ส่วนมากใครจะชอบทานรสนี้ครับ
สำหรับคนใจกล้าครับผม
คนใจกล้าอย่า
อ๋อใจกล้าไหม
กล้าแน่นอน
แล้วก็จะมี น้ำซุปซุปเปอร์ขาไก่ครับผม
ซุปเปอร์ขาไก่
เฮ้ย ใช่ที่เราไปทานแบบตามร้านข้าวต้มอยู่ป่ะ
ตามร้านข้าวต้มแบบว่า
ที่มัน
ครับผม
24 ชั่วโมงอะไรอย่าง
แซ่บๆเหรอ
จี๊ดจ๊าดเผ็ดครับผม
นั้น
วันนี้พี่เปามีน้ำซุปอะไรให้เราได้ชิมบ้างครับวันนี้ที่เลือกมาให้เราสองอันใช่ไหม
เรามี ครับผมก็เมื่อกี้อยากลองซุป ซุปเปอร์ขาไก่ใช่ไหมครับ
ซุปเปอร์ไหม
แซ่บๆฮะฮะ
เดี๋ยวเอาซุปเปอร์หรือเอาต้มยำกุ้งดี
ฮะ เฮ้ยเราว่าซุปเปอร์ก็ดีนะ
ซุปเปอร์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 
ซุปเปอร์ซุปเปอร์นะซุปเปอร์นะ
โอเค งั้น
แล้วก็อีกอันนึงเอาเป็นไม่เผ็ดดีกว่า
เป็น ไม่เผ็ดงั้นเป็นทงคตสึดีไหมครับ
ดีค่ะ
ได้ครับ แล้ววัตถุดิบที่เนี่ยเรียกว่าพรีเมียมไหมฮะ
เอาพรีเมียมครับผมวัสดุเราอย่างที่กล่าวกันไว้ก็คือเราจะคัดกันเข้ามานะครับว่า
ครับผม
make sure เลยว่าไม่ต้องปลอดสารก่อนเราจะมีการล้างทุกอย่างเนี่ยด้วยน้ำออโซนตัวออโซนเนี่ยมันเวลาไปผสมกับน้ำแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายสารแบคทีเรียเชื้อราพยาธิไข่พยาธิยาฆ่าแมลงพวกนี้
ไอเดียเขาดีมากเขานำสิ่งที่แบบ คิดไม่ถึงอะฮะแบบสิ่งที่เป็นธรรมดาอะไรเงี้ยมาทำให้มันพิเศษขึ้นมาใครจะไปคิดว่ามันจะมี10อย่างแล้วก็น้ำแบบเย็นตาโฟน้ำนู่นนี่นั่นให้เราเลือกเต็มไปหมดเยอะแบบมีคุณภาพอะเยอะแบบอร่อยทุกอย่างผลิตว่าร้านนี้แบบคู่ควรกับชาวกินฟินิตี้มากๆครับให้10เต็ม10ครับ
เราประทับใจในวัตถุดิบค่ะตั้งแต่ตอนแรกที่เจ้าของร้านพี่เปาเนาะเขาบอกแล้วว่าทุกอย่างเป็นออร์แกนิกไม่มีสารพิษแล้วก็ล้างด้วยโอโซนคือมัน แสดงว่าเขาเปิดร้านเนี่ยเพื่อที่จะ เข้าใจคนบริโภคคือคุณมั่นใจได้มาเป็นแก๊งก็สุขภาพดีได้มาเป็นคู่ก็สุขภาพดีได้มาแบบครอบครัวก็สุขภาพดีได้มากินคนเดียวก็สุขภาพดีได้ พูดคำเดียวเลยว่าน้ำซุปนั่นแซ่บมาก
ปากห้อยมาก
ไหนปากห้อยท่าไหน
ปากคือแซ่บจริงๆครับมัน เหมือนซุปเปอร์ขาไก่ที่เราทานกันปกติเลยอะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนเป็นแบบชาบูชาบูอะมันแบบตื่นเต้นอะ
ขอ
มากเลยฮะ
ครับผมขอตัวแล้วครับขอตัวครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันต่อค่ะแต่ว่าคราวหน้านะคะกินฟินิตี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ไหนนะคะแน่นอนว่าต้องติดตามเราสองคนกันให้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วเราต้องไปลุยกันต่อบ๊ายบายนะจ๊ะ
Yeah
สวัสดีค่ะ
เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อื้อหือกินไม่มีเผื่อมีแผ่กันเลยนะคะ ชุดอาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ
พูดเลยว่าอิจฉามาก
ใช่ ใครที่ชอบชาบูมีน้ำให้เลือกหลายแบบไปที่นี่ได้ค่ะ เทนเทนชาบูสุกี้ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะ อย่ารีบกินเคี้ยวสัก
อืม
30 ครั้งถึงจะ
ใช่
ค่ะ
ดี
ใช่ เป่าเป่าให้ทั้งหม้อเย็นก่อน
ใช่
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนั้น
อ๋อ
กินร้อนๆอร่อย
อ๋อดี
อันนั้นไม่ work นะคะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะ Chicaholic ของเราในวันนี้กินไปแล้วเมื่อกี้เห็นเขาจัดของกินน่าทาน
ค่ะ
ใช
อืม
มาก
่
แต่อยากจะบอกนะคะว่าการที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องน่าอยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาใจสำหรับใครที่รักการแต่งบ้าน
อืม
สไตล์แบบอารมณ์แบบอพาร์ตเมนต์สุดชิคอย่างนี้
ว้า
shabby chic
ว
แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะไปดูเลยค่ะกับช่วง
นะ
Chicaholic ค่ะ
วันนี้ชิคอโฮริกมาเอาใจคนรักการแต่งบ้านอีกเช่นเคย กับของตกแต่งบ้านสไตล์ชิคๆจากร้าน The Apartment ซึ่งของตกแต่งทุกชิ้นที่นี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นงานไอเดียล้วนๆ จะเก๋ไก่น่ามีไว้ครอบครองแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ชื่อร้านชื่อ The Apartment ครับ เกิดมาจากงาน interior ที่ทำ โดยส่วนตัวก็ชอบแต่งบ้าน ชอบพวก item พวกของแต่งบ้าน ชอบเดินดูตามที่ต่างๆ ก็เลยสนใจคนสมัยนี้นอกจากรักการแต่งตัวแล้วก็ยังรักการแต่งบ้าน ชอบแบบสร้าง space ส่วนตัวของที่บ้านที่มันให้มันดูสวยงามอะไรเงี้ยฮะ item บางชิ้นเนี่ยที่มันมีอยู่ในตลาดเนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์ของคนที่เขาอยากจะแต่งบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามนำเสนอทางเลือก เพื่อตอบโจทย์ให้คนวัยรุ่นแบบคนสมัยใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
ด้วยงานที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เน้นใช้วัสดุแบบธรรมชาติ ที่ให้ความรู้สึกมันวาวของแก้วและโลหะทำให้ของตกแต่งทุกชิ้นที่นี่ มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรป และมีความเป็นวินเทจสูง งานเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ เชื่อว่าแค่มีเพียงชิ้นเดียวในบ้าน ก็จะช่วยทำให้บ้านของคุณ มี detail ขึ้นมาได้ไม่ยากค่ะ
ดีไซน์เนี่ยคือจะไม่เหมือนที่อื่น คือเราไปดูแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่มี คือของที่ผมมีมันมีตั้งแต่แบบของ contemporary ออก modern ก็มี ออก vintage ก็มี ออก retro มันก็มี คือมันสามารถเอาไปต่อยอดได้แล้วแต่แนวทางของคุณเลยครับโทนสีจะออกแนวขาวดำเคร่งขรึมซะมากนะฮะ จะไม่ค่อยมีสีแบบฉูดฉาดมากครับ ราคามีตั้งแต่พัน นิดๆไปถึง 5-6 พันประมาณนั้นนะครับ คนทำงานสมัยใหม่ ที่รักการแต่งตัวและรักการแต่งบ้าน ผมคิดว่า item เล็กๆอะไรพวกนี้บางทีถ้าเราไปแต่งบ้านเนี่ยนอกจากทำให้บ้านเราสวยขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้บ้านเราเนี่ยน่าอยู่แล้วก็น่าใช้ชีวิตมากขึ้นครับผม
ของตกแต่งที่ทั้งสวย และสามารถใช้งานได้ไปพร้อมๆกันแบบนี้ นับว่าตอบโจทย์หนุ่มสาวชาวชิคสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เพราะนอกจากจะได้ของแต่งบ้านที่มีดีไซน์แล้ว ยังเหมือนการได้เสพงานศิลป์จากชิ้นงานไปในตัวอีกด้วย สุดยอดจริงๆ ขอยกนิ้วให้เลยค่ะ
ของเก๋ไก่เป็นยังไงล่ะค
ใช
ด
ะ
่
ี
เนาะ
และอยากจะบอกนะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่ใน
เออเออเออ
ช่วง Chicaholic นะคะ ถ่ายผ่านไปแป๊บวาบแป๊บวาบนะคะ
อ้าว
กล่องอันนี้ที่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแจกด้วยเพียงแค่เข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามกันนะคะว่าให้แชร์ไอเดียการตกแต่งบ้านในแบบของคุณมาค่ะ
เออ
ที่ Facebook สวยเฉียบเนี้ยบ
ค่ะ
by Post TV นะคะ ใครตอบโดนใจรับกล่องนี้ไปเลยจ้า
มันเปิดมาแล้วมีอะไรอะเก็บของได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่โอ้ยน่ารักกระจุก
เปิดแล้วก็ ใช เป็นกล่องเป็น
ให้เป็นกล่องของ
กระจิก
กล่อง
ขวัญเพื่อนก็ได้เนาะสมมุติเราซื้อแบบว่าต่างหูจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้
อืม
ใส่อ
ใช
นะ
c เซสซอรี่ได้เหมาะกับ
่
ใช
คุณสุภาพสต่รีมาก ๆ เลย หรือว่าตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานก็เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ
โอ้นั่นน่ะสิพูดถึงการแต่งบ้านพวกคุณชอบแต่งบ้านสไตล์ไหนกันอะ
ค่ะ เขาชอบแต่งแบบว่าเป็นโทนแบบเป็น modern
เป็น modern ใช่ไหมเออคุณ
อืมชอบเป็น modern
ของเขาจะเป็นแบบสแกนดิเป็นแบบ Swedish เป็นแบบ
จิ๊บอะ อ๋อ อ๋อ
เบาๆ clean clean ไม้บวกกับแบบผนังขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
พอกันคล้ายกันมากเลยนะคะ
ใช
พูด่ถึงการแต่งบ้านก็ย้อนไปนิดนึงนะเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์สุชนมาฮวงจุ้ยคุณ
อืม ใช่
อืม
ผู้ชมค่ะอย่าลืมว่าคุณสามารถจะไปทิ้ง วันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อของคุณเอาไว้ใน Facebook ของเรานะคะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะดูให้ว่าคุณเนี่ยควรที่จะนอนหันหัวไปทิศไหน
ค่ะ
ซึ่งสำคัญมากเลยเนาะ
จริงค่ะ
ทิศหัวนอนสำคัญที่สุด
บาง ใช
อืมเป็นเหมือน่การรับพลังอย่างที่อาจารย์บอก
ถูกใช
นั่นแหละสินะ
อืม
่
คะ นอกจากนั้นไหนๆก็ไปอยู่ใน Facebook เราแล้วนะคะ ไปแชร์เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของคุณได้นะคะ หรือว่าจะอีเมลเข้ามาหาเราก็ได้นะคะที่
ค่ะ
scnbyposttv@gmail.com นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วเนาะโอ้ยหยุด
ใช่วันศุกร์แล้ว
อืม
แล้วอะ
ว้าย
วันศุกร์สุดสนุกเย
ใช่แล้วนะคะ
้
ขอให้มีความสุขวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์จ้ะ
ไป ไปฝึกเต้นไปปาร์ตี้ก่อน
เออไปฝึกเต้นก่อนค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
MICE Inside วันนี้จะพาไปร่วมพิธีเปิดโครงการ Thailand's MICE United เดินหน้าประเทศไทย ร่วมใจธุรกิจ MICE สู่ AEC ปีที่ 2 ภายในงานได้มีการเปิดตัว Thailand Connect Welcome Package โดย TCEB ร่วมกับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน มอบเอกสิทธิพิเศษให้กับนักเดินทางกลุ่ม MICE ด้วยบัตรโดยสาร BTS Connect Smart Pass Screen Line Thailand Connect สุดพิเศษ และบริการ Free Wi-Fi Trial by True Move H เพื่อช่วยกระตุ้นตลาดสร้างแรงจูงใจนักเดินทางกลุ่ม MICE เข้าสู่ประเทศเพิ่มมากขึ้น พร้อมผลักดันไทยสู่จุดหมายปลายทางการจัดงาน MICE ระดับภูมิภาค
เราต้องการให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย 2 ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้บริการโครงสร้างพื้นฐานในการเดินทางและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร